ถ้าใครยังจำได้นะครับ ไม่นานมานี้เราได้เห็น modder ชาวบราซิลคนหนึ่งนะครับ ได้ทำการ modify การ์ดจอ GeForce RTX 3070 นะครับ ไอตัวนี้ก็รู้กันอยู่นะครับว่า GPU มันยังคงแรงเหลือเฟือ แต่ว่าบางเกมเนี่ยมันต้องการ VRAM เยอะนะครับทำให้8 GB ของมันไม่พอ ก็เลยมีการ modify จาก8 GB ขึ้นมา 16 GB นะครับ และทดสอบเกมที่กิน VRAM โหดๆอย่างเช่น Resident Evil ภาคใหม่เนี่ยฮะก็จะเห็นว่าปัญหาเฟรมร่วงแบบช่วง 0.1 หรือ 1% low เนี่ยหายไปอย่างชัดเจนเลยนะครับ ก็เป็นข้อพิสูจน์แล้วว่าการ์ดจอถ้าเอามาเพิ่ม VRAM เนี่ยมันก็จะปลดล็อกความสามารถออกมาได้อีกพอสมควรเลยนะครับ Modder ดังกล่าวเนี่ยฮะชื่อว่าเปาโลโกเมสนะครับเป็นคนบราซิลนะครับและเขาก็มีโปรเจกต์ใหม่มาแล้วนะครับ ครั้งนี้ฮะจะเป็น AMD Radeon RX 5600 XT นะครับซึ่งจะว่าไปแล้วมันก็ไม่ใช่การ์ดอะไรที่มันใหม่ล่าสุดหรืออะไรเลยด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่ามันเปิดตัวมาตั้งแต่ช่วงต้นปี 2020 แล้วนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะฮะไม่ใช่การ์ด High End นะครับ เป็นการ์ดรหัสแบบ 6 อ่ะก็คือ 5600 นะครับ แปลว่ามันเป็นการ์ดใน range ของ Mid End เน้นความคุ้มค่ามากกว่านะครับ Memory เดิมๆนะครับของการ์ดตัวนี้ให้มาที่6 GB นะครับ ซึ่งจะว่าไปแล้ว6 GB ตอนนี้มันก็คงไม่พอแน่นอนนะครับ เล่นเกม Full HD อะไรต่างๆ ก็คงไม่พอแล้วนะครับ ต่อให้ปรับ low ก็อาจจะยังไม่ได้ทุกเกมด้วยซ้ำนะครับ อ่ะเขาก็เลยเอามาทำการเพิ่ม VRAM นะครับ ตัวที่เขาเอามาใช้เพิ่ม VRAM เนี่ยฮะก็จะเป็นรุ่น Red Dragon ของค่าย Power Color นะครับ ซึ่งการ modify ครั้งนี้มันจะไม่ได้ง่ายเหมือนกับตอนที่เขาทำกับ RTX 3070 นะครับ เพราะว่าตอนนี้อย่างแรกเลยนะครับ ตัว Red Dragon RX 5600 XT เนี่ยจะมี Memory Clock สูงกว่า 5600 XT รุ่นอื่นนะครับ ปกติแล้วจะอยู่ที่ 1,500 MHz แต่ตัวนี้อยู่ที่ 1,750 MHz นะครับทำให้ประสิทธิภาพเดิมๆ ของการ์ด Red Dragon นั้นแรงกว่า 5600 XT ทั่วไปนะครับ หลักการเลยนะครับเขาเนี่ยเปาโลเนี่ยเขาต้องการจะเพิ่ม frame buffer ของ GPU ให้อีกเท่าตัวนะครับเขาก็เลยถอด VRAM ทำการเปลี่ยนชิป VRAM หมดเลย จากชิป1 GB GDDR6 ความเร็ว 14 กิกะบิตต่อวินาทีจากของทาง Samsung นะครับ มาเป็น2 GB ความเร็ว 16 กิกะบิตต่อวินาทีนะครับ ก็คือเปลี่ยนตัวชิป Memory ออกมาเลยนะครับ เสร็จแล้วก็ต้องมีการ underclock หรือว่าลดไอ้ค่า clock ของตัว Memory ลงมาให้เป็น 1,500 มาตรฐานเหมือนกับไอ้ตัว 5600 T ตัวอื่นด้วยนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้บอกนะว่าไม่สามารถ overclock มากกว่านี้ได้ เพราะว่าเขาเนี่ยบอกว่าถ้าใช้ clock สูงกว่า 1,500 ก็ผ่าน แต่ว่าต้องมาคอยไล่ปรับเพิ่มจาก baseline ไม่สามารถเริ่มที่ 1,700 กว่าๆเหมือนตอนแรกได้เท่านั้นเองนะครับ สิ่งที่ยากขึ้นอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือในเรื่องของ BIOS นะฮะ เพราะว่าไอตอนแรกที่เราว่าไป RTX 3070 ตอนนั้นเนี่ยมันไม่ต้องไปโมอะไรเลยนะครับ แค่ใส่เข้าไปก็สามารถใช้งานได้แล้ว แปลว่าตัวนั้นน่ะมันมี BIOS ที่อาจจะรองรับไอ้ Memory ที่มากกว่าอยู่แล้ว NVIDIA จะกักไว้ตั้งแต่แรกอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ตัวนี้ ดูแล้ว AMD ไม่ได้กักนะครับ เพราะว่า BIOS ไม่ได้รองรับ Memory ที่ใส่เข้ามาเพิ่มเติมนะครับ แต่อย่างไรก็ตามไม่เกินความสามารถของทีมงานคุณเปาโลเขานะครับ เขาก็สามารถ modify เปลี่ยนค่า HEX อะไรต่างๆ ค่า hex เนี่ยให้มันรองรับ Memory ที่เพิ่มเติมเข้ามาได้อยู่ดีนะครับ ฝีมืออยู่แล้วนะฮะคนนี้นะฮะ แต่ว่าหลังจากนั้นนะครับเราก็ได้เห็นวิดีโอ mod ตัวนี้มันก็ล้มเหลวอยู่หลายครั้งนะครับ ก่อนที่จะสำเร็จแบบ Final ตรงนี้นะครับ และตอนสำเร็จ Final เนี่ย ตัวการ์ดก็สามารถใช้งานได้อย่างปกติใน Windows นะครับ รองรับ Driver Version Official ด้วยนะครับ ซึ่งแบบนี้ก็แปลว่าทีมงานเนี่ยสามารถเอาไปทดสอบ Benchmark ได้ด้วยเช่นเดียวกัน Benchmark ที่เราจะทดสอบเนี่ยครับก็จะเป็น Benchmark ที่ชื่อว่า Superposition นะครับ อันนี้จะเป็น Engine ของ Unigine 2 นะครับ ความละเอียดที่เขาใช้คือ 10K นะครับ อันนี้ผมก็งงเหมือนกันทดสอบทำไมทั้ง 10K นะครับ คร่าวๆแล้วนะครับ ผลการทดสอบออกมาแตกต่างชัดเจนนะครับ ของเดิมก่อน mod เนี่ยทำคะแนนที่ 191 นะครับ แต่พอ mod เปลี่ยน VRAM เข้ามาเนี่ยได้คะแนนสูงถึง 412 คะแนนเลยนะครับ คะแนนที่ออกมาแบบนี้นะครับคร่าวๆก็น่าจะพอสรุปได้นะฮะว่าจริงๆ แล้วตัว GPU เนี่ยมันยังมี potential ยังมีความสามารถอยู่ แต่ว่ามาตันที่ประสิทธิภาพของตัว VRAM มากกว่านะครับ ซึ่งพอเขาตัดคอขวดด้าน VRAM ออกไปแล้วเนี่ยเพิ่ม RAM เข้าไปอีกเท่าตัวเนี่ยก็จะเห็นว่าปลดล็อกความแรงของตัว GPU ที่ซ่อนอยู่ได้เลย จนทำคะแนนออกมาได้หลายเท่าตัวอย่างที่เห็นนี้นะครับก็เป็นอีกข้อพิสูจน์นะครับว่าจริงๆแล้วไอ้การ์ด 5600 XT เนี่ยมันยังสามารถไปต่อได้ถ้ามี VRAM ที่มากกว่านี้นะครับก่อนจะไปสรุปกันนะครับถ้าใครชอบคอนเทนต์แนวนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยครับ แต่สาเหตุที่เขาทดสอบแบบ 10K 10K เนี่ยผมคิดว่าเขาต้องการจะเห็นความสามารถของตัว GPU ถ้า VRAM มัน เต็มจริงๆแล้วอย่างนี้หรือเปล่า หรือว่าถ้าปลด VRAM แบบเยอะขึ้นมามากกว่าเดิมเนี่ยมันจะได้สักแค่ไหนอย่างนี้มากกว่านะครับจากการใช้งานทั่วไปตัว GPU ของ 5600 XT เนี่ยมันก็ไม่น่าจะดัน VRAM อะไรให้เต็มที่ได้ถึงขนาดนั้น เพราะตัว GPU เองมันก็คงไม่ได้แรงอยู่แล้ว จึงเป็นสาเหตุที่ต้องไปทดสอบ benchmark แบบนี้นะครับและแบบนี้ก็อาจจะแปลว่าต่อให้คุณเอาไปเล่นเกมทั่วๆไปเนี่ยด้วยความที่ 5600 XT อาจจะไม่ได้แรงมากนะครับพอเล่นเกม 1080 หรือว่า 1440 เนี่ยเพิ่ม VRAM อะไรมากๆ อาจจะไม่เห็นผลจนน่าประทับใจ เขาถึงต้องมาโชว์ benchmark แบบ 10K แบบนี้ก็ได้ เพราะฉะนั้นแล้วคนใช้ 5600 XT เนี่ยควรจะหาทำไปแบบหาร้านเปลี่ยนแรมเอาแรม 12 กิกมาใส่ไหม ผมคิดว่าคงไม่ได้เหมาะสมอะไรนะครับ เพราะอย่างแรกนะครับไอ้การ์ดตัวนี้มันเป็นการ์ด segment Full HD อยู่แล้ว ต่อให้คุณเพิ่มแรมเข้าไปนะครับ ตัว GPU มันก็ไม่น่าจะดันอะไรไหวมากกว่า Full HD อยู่ดีนั่นแหละฮะ